อักโกสักกสูตรว่าด้วยโทษของการด่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ด่าบริพาทเพื่อนพรหมจารี ว่าร้ายพระอริยะ พึงหวังได้โทษห้าประการ โทษห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ต้องอาบัติปราชิก หรือตัดธรรมเป็นเครื่องปิดกั้น สอง ต้องอาบัติเศร้าหมองในกองใดกองหนึ่ง สาม เป็นโรคร้ายแรง สี่ หลงลืมสติมรณภาพ ห้า หลังจากมรณภาพแล้ว ย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ด่าบริพาทเพื่อนพรหมจารี ว่าร้ายพระอริยะ พึงหวังได้โทษห้าประการนี้แล อักโกสักกสูตรที่หนึ่ง จบ